สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตตู้บอนนะคะ ราคาถูกๆนะคะเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นตู้บอนจำเป็นนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นโต๊ะทั่วไปนะคะ ที่ว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะ มากำลังจะพังนะคะ แล้วก็มันจะมีโครงเหล็กข้างในนะคะ เราก็เลยนำมาทำเป็นตู้บอนค่ะเพื่อนๆนี่ ตู้บอนอันนู้นจะเป็น2ชั้นนะคะ มันก็จะใส่ไม้เล็กได้นะคะ เป็นบอนเล็กได้ แต่ถ้าเป็นบอนที่ของเราที่เริ่มใหญ่แล้วนะคะ เราจะมาใส่เป็นตู้นี้ค่ะ แล้วก็ข้างในนี้ก็เริ่มมีบอนเข้าไปอยู่แล้วนะคะสองกระถางนี้นะคะกำลังเตรียมรอเข้าค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ตู้นี้นะคะก็เหมาะสำหรับบอนที่ต้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นกระถางแบบค่อนข้างเล็ก ถ้าเป็นแบบว่าบอนที่มีก้านกิ่งยาวใบใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะมาใส่เป็นตู้นี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะธรรมดานะคะ จะเป็นพวกไม้อัดเขาเรียกอะไรมันโดนน้ำมาก มันก็จะผุพังไปนะคะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่เราก็เลยมาทำการใส่เป็นผ้ายางผ้าใบอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ โต๊ะที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบนี้ได้นะคะ เราแค่ลงทุนเป็นผ้ายางแบบนี้นะคะผ้ายางใสแบบหนานะคะ ตัวนี้เมตรละ50 บาทนะคะ ที่เราซื้อมาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบบางนิดนึงแบบว่าสีขุ่นก็จะประมาณ35 บาทนะคะ เราก็เลยเลือกเอาแบบหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเราก็สามารถใส่ต้นบอนที่มันมีความสูงใบใหญ่ต้นใหญ่ได้เลยนะคะ บางตู้ที่เราทำเอาไว้หลังบ้านนะคะ มันจะเป็นไม้ใหญ่เยอะ เป็นบอนต้นใหญ่เยอะนะคะ แล้วมันจะมีส่วนที่เหลือนะคะ ที่เรายังไม่มีตู้เก็บเราก็เลยนำโต๊ะแบบนี้นะคะ มาประยุกต์ใช้นะคะ นี่ก็ดีไปอีกแบบนะคะ นี่นะคะก็สามารถใส่ได้เยอะเลยนะคะ กับตู้นู้นนะคะ จะอยู่ใกล้กันนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ใบไม้ต่างๆ ที่เราอยากอบนะคะ แล้วก็สามารถใส่ตู้นี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็เป็นตู้อเนกประสงค์เลยนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งบอนไม้ใบและไม้อื่นๆเลยนะคะ นี่ของเราก็รอเตรียมใส่ตู้อันนี้นะคะ ส่วนตู้ด้านหลังบ้านก็ค่อนข้างเต็มหมดแล้วค่ะ เราก็เลยนำโต๊ะอันนี้มาทำเป็นตู้บอนในราคาถูกๆนะคะ นี่นะคะ เจ้าหนุมานนะคะหนุมานกับบอนกาบของเราก็รอลงตู้อันใหม่นะคะ นี่ก็จะลงตู้แล้วค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่สูงแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะกับตู้บอนนะคะ ที่เรานำมาประยุกต์ใช้จากโต๊ะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะนำมาเป็นตู้บอนได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตู้หรือว่ามีชั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่พอจะ นำมาใส่เป็นผ้ายางได้นะคะทำมาเป็นตู้บอนได้ก็ลองมาทำกันได้นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อหรือว่าอุปกรณ์อะไรแพงๆนะคะ สามารถหาผ้ายางมาคลุมกันได้เลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูตู้บอนในราคาถูกๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสิ่งที่ ทำเป็นตู้บอนแทนที่เราจะไปซื้อหรือว่า ซื้ออุปกรณ์ที่มันแพงๆแล้วก็สามารถหาสิ่งที่ใกล้ตัวของเรานะคะ ที่พอดูแลจะทำเป็นตู้บอนได้เพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูตู้บอนกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ